เป็นคันที่สองครับภายในปีเดียวนะ ซื้อได้ไงฟังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคุณพี่เดินทางที่ไหนครับผม
สวัสดีค่ะ มาจากชุมแพค่ะ
ชุมแพเนาะนะครับ เห็นว่าไปออกรถมาแล้วหกเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ตั้งใจมาซื้อ Fortuner ด้วย
ใช่ค่ะ
คันนี้ที่เราคิดว่าจะออกได้ไหมครับ
ตอนแรกก็คิดว่ายังค่ะ เพราะว่าเพิ่งออกรถคันแรกไป
อ๋อเพิ่งคันแรกไปนี่คันที่สองด้วย
ใช่ค่ะ
อือหือแล้วก็ยังไม่มีเครดิตด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับพี่ออกได้จริงไหม
ออกได้จริงค่ะ
แล้วมีคนค้ำไหมครับ
ไม่มีค่ะ ออกคนเดียว
ไม่มีค้ำด้วย โอ้โห
ใช่ค่ะ
คนเดียวด้วยครับแล้วเป็นไงบ้างเซลล์ที่นี่ผมดูแลดีไหมเอ่ย
ดูแลดีให้คำแนะนำดีค่ะ
แนะนำดีนะพี่เนาะก็คือตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อคนเดียว
ใช่
เอกสารใช้อะไรบ้าง
ก็ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน
มีเท่านี้เลย
ใช่ค่ะ
คือไม่มีทะเบียนการค้าไม่มีเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยถ้าเทียบก็แค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใช่ค่ะ
เนาะเอกสารถ่ายห้าแผ่นจบเลย
ใช่
แค่นั้นเอง สนใจฮะทักด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก สาม สี่ ที่แอดสี่สี่ครับผม สวัสดีครับ